กับข้าวจ้ากับข้าวพี่น้องกับข้าว ต้มยำปลาช่อนวันนี้ อร่อยอร่อย ปลาช่อน ปลาดุกนา ปลาช่อนนา
ผักขยงจ้าผักขยง ผักขยงเด้อ อืม ร้อนร้อนร้อน น้องร้อน อืมเขาท่าดี เปรี้ยวหน่อยขาดเปรี้ยวหน่อยเดี๋ยวค่อยบีบมะนาวเอาเนาะ สุดยอดไปเลยอร่อยอร่อย